กองตำรวจภูธรและกองปราบพิเศษซึ่งมาซุ่มดักรับมือขุนโจรตลอดคืนกลับไปถึงสถานีตำรวจยังไม่ทันได้เปลี่ยนเครื่องแต่งตัวหรือพักผ่อนกลุ่มเจ้าพนักงานก็ได้ยินเสียงปืนกลมือดังรัวมาแต่ไกลตำรวจรู้ได้ทันทีว่าจอมโจรนำบริวารเข้าปล้นบ้านหลวงมรรณกิจและกำลังปะทะกับเจ้าทรัพย์แล้วดังนั้นร้อยตำรวจเอกณรงค์อัศวินแห่งกองปราบพิเศษกับร้อยตำรวจเอกสว่างผู้บังคับกองตำรวจภูธรจึงรีบนำเจ้าพนักงานทั้งหมดเท่าที่มีอยู่มุ่งตรงกลับมายังบ้านหลวงบรรณกิจโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้แต่เมื่อตำรวจมาถึงการปล้นอย่างดุเดือดของเชิ้ตดำก็ผ่านพ้นไปแล้ว ศพของหลวงบรรณกิจนอนกลิ้งอยู่กลางนอกชานและคนของเขาอีกสามคนนอนตายอยู่ในท่าต่างๆคนรับใช้เจ้าทรัพย์ทั้งสองคนเป็นผู้บรรยายเหตุการณ์ให้นายตำรวจทั้งสองฟังโดยละเอียด คุณสว่างอัศวินกองปราบกล่าวกับผู้บังคับกองตำรวจภูธร ไอ้ใบทนงองอาจอย่างนี้ติดตามมันไปเถอะครับคุณมีตำรวจที่ชำนาญการเดินป่าบ้างไหมมีครับตำรวจผมหลายคนเคยเป็นพรานป่ามาแล้วดีแล้วรีบตามไอ้ใบไปเดี๋ยวนี้ผมเจ็บใจไอ้ใบมากถ้าเราปราบไอ้ใบไม่ได้เราอย่าเป็นตำรวจเลยนะคุณแน่นอน ร้อยตำรวจเอกณรงค์พูดเสียงหนักแน่น ถ้าพบไอ้ใบแล้วผมสั่งหารมันไม่ได้ผมจะลาออกจากการเป็นตำรวจทันทีหรือมิฉะนั้นจะให้มันฆ่าผมเสีย ตำรวจภูธรและหน่วยกองปราบพิเศษแบ่งกำลังตำรวจเพียงสองสามคนให้รักษาบ้านเจ้าทรัพย์แล้วก็พากันเคลื่อนขบวนติดตามกองโจรเชิ้ตดำไปทันที พลตำรวจภูธร สามสี่ คนเป็นผู้นำทางทุกคนล้วนแล้วแต่มีความชำนาญในการเดินป่าและสามารถสะกดรอยพวกโจรเชิ้ตดำได้ร้อยตำรวจเอกณรงค์กับร้อยตำรวจเอกสว่างสั่งให้ตำรวจทุกคนระมัดระวังตัวให้จงหนักเมื่อเข้าเขตป่าสูงให้กองระวังหน้าเดินทางล่วงหน้าไปก่อนเพื่อป้องกันเชิ้ตดำจู่โจมโดยไม่รู้ตัว ดวงอาทิตย์สูงขึ้นตามลำดับความเยือกเย็นของอากาศตอนเช้าตรู่เปลี่ยนเป็นอบอุ่นและทวีความร้อนขึ้นเจ้าพนักงานเดินทางมาเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงเศษแล้วภูมิประเทศเป็นป่าทึบตำรวจผู้นำทางเห็นรอยเถาวัลย์และต้นไม้ถูกมีดฟันก็ติดตามเรื่อยไปกระทั่งราวแปดนาฬิกาเศษกองระวังหน้าของตำรวจก็แลเห็นกระท่อมที่พักของพวกโจรเชิ้ตดำปรากฏอยู่เบื้องหน้า สมุนเชิ้ตดำคนหนึ่งนั่งอยู่ที่โคนต้นไม้ใหญ่ห่างจากหมู่กระท่อมประมาณสามร้อยเมตรเขาทำหน้าที่ยามรักษาการแต่เป็นเพราะเขาต้องอดนอนมาตลอดคืนจึงรู้สึกง่วงเหลือที่จะทนจึงนั่งสับประงกอยู่ที่โคนต้นไม้ตำรวจภูธรสองคนย่องเข้ามาด้วยความระมัดระวังและปราดเขาจับกลุ่มใช้ปืนกลมือจี้สมุนเชิ้ตดำไว้กระชากตัวให้ลุกขึ้น อย่าส่งเสียงร้องและอย่าขัดขืนเป็นอันขาดถ้าแกยังไม่อยากตาย นายสิบตำรวจตรีผู้นั้นพูดขึ้นเบาๆแต่หนักแน่น ไปไปกับกันเดี๋ยวนี้สเตนของสมุนโจรถูกยึดตำรวจใส่กุญแจมือเขาไว้เขาถูกนำตัวไปจากค่ายเชิ้ตดำทันที ร้อยตำรวจเอกสว่างกับร้อยตำรวจเอกณรงค์เดินเคียงคู่กันมาท่ามกลางเจ้าพนักงานตำรวจทั้งตำรวจภูธรและกองปราบพิเศษไม่ต่ำกว่าแปดสิบคนพลตำรวจภูธรส่วนใหญ่สะพายปืนเล็กยาวสวมดาบแต่กองปราบพิเศษในบังคับบัญชาของร้อยตำรวจเอกณรงค์มีอาวุธปืนกลมือทอมสันคนละกระบอก เจ้าพนักงานทั้งหมดหยุดชะงักเมื่อแลเห็นหน่วยลาดตระเวนของตำรวจสองคนนำตัวสมุนเชิ้ตดำตรงเข้ามาอัศวินแห่งกองปราบพิเศษตื่นเต้นดีใจเหลือที่จะกล่าวเขาวิ่งเหยาะๆเข้าหาหน่วยลาดตระเวนทั้งสอง พบหลังไอ้ใบแล้วใช่ไหมน้องชายนายสิบตำรวจตรีชิดเท้าตรงแล้วตอบอย่างฉาดฉานพบแล้วครับเป็นกระท่อมสามหลังอยู่ไกลจากที่นี่ประมาณห้าร้อยเมตรเท่านั้นไอ้หมอนี่เป็นยามแต่นั่งหลับยามผมกับพลอิ่มเลยช่วยกันจับได้โดยละม่อม ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> ร้อยตำรวจเอกณรงค์หัวเราะลั่นยกมือตบบ่าสมุนเชิ้ตดำอย่างสัพยอก นายของแกเสร็จกันแน่ทีนี้ สมุนเชิ้ตดำยิ้มให้อัศวินกองปราบ ผู้กองอย่าเพิ่งมั่นใจนักเลยครับพี่ใบของผมไม่เคยเสียทีเจ้าพนักงานเลยงั้นเหรอแล้วตำรวจเอกสว่างพูดเสริมขึ้นประเดี๋ยวเถอะแกในครึ่งชั่วโมงนี้เป็นอย่างช้าแกคงเห็นเสือใบนายแกถูกกระสุนปืนกลทะลุปุพลุนไปทั้งตัว หน่วยกองปราบพิเศษกับตำรวจภูธรออกเดินทางต่อไปทันทีสักครู่ใหญ่ก็มาถึงเขตค่ายพักของจอมโจรซึ่งขณะนั้นเสือใบกับสมุนเขาหกคนนอนหลับเรียงรายอยู่ในกระท่อมใหญ่หลังกลาง ที่หน้ากระท่อมสมุนเชิ้ตดำคนหนึ่งถือปืนกลมือเดินเตร่ไปมาร้อยตำรวจเอกณรงค์กับร้อยตำรวจเอกสว่างสั่งให้ตำรวจแยกย้ายกันออกเป็นหมู่ๆแล้วโอบล้อมค่ายพักเชิ้ตดำทันทีสมุนเชิ้ตดำซึ่งเป็นยามรักษาการหน้ากระท่อมแลเห็นส่วนศีรษะของตำรวจคนหนึ่งโผล่มาจากพุ่มไม้ตราหน้าหมวกต้องแสงแดดเป็นประกายเจ้าอั๋นรีบหมอบราบลงกับพื้นดินยกทอมสันขึ้นยิงกราดไปที่เจ้าพนักงานทันทีตำรวจก็ยิงโต้ตอบมาอย่างดุเดือดเสียงปืนดังกึกก้องไปไกลกระสุนปืนเจ้าพนักงานถูกร่างเจ้าอั๋นหลายนัดเจ้าอั๋นตายคาที่ เสียงปืนกลมือทำให้เสือใบกับสมุนของเขาทั้งหกตกใจตื่นจอมโจรคว้าทอมสันผุดลุกขึ้นแต่แล้วก็รีบทรุดตัวลงนั่งเมื่อกระสุนปืนกลมือของตำรวจชุดหนึ่งยิงกราดเข้ามาในกระท่อม เชิ้ตดำสู้ตายคุณโจรร้องตะโกนสมุนเชิ้ตดำตั้งเข้าประจำช่องหน้าต่างแล้วฝากระท่อมยิงโต้ตอบตำรวจทันทีเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวการสู้รบเป็นไปอย่างดุเดือดหน่วยกองปราบพิเศษบุกทะลวงเข้ามาอย่างกล้าหาญแต่แล้วก็ต้องล่าถอยกลับออกไปเมื่อเสือใบกับสมุนของเขาช่วยกันระดมยิง อีกครั้งหนึ่งที่จอมโจรต้องบัญชาการรบอย่างเหน็ดเหนื่อยเขามองออกไปนอกกระท่อมและเห็นเจ้าพนักงานลานตาไปหมดทุกด้านตำรวจกำลังช่วยกันระดมยิงเข้ามาที่กระท่อมหลังนี้ร้อยตำรวจเอกณรงค์ประทับปืนกลมือแบบแมสเซนเล็งศูนย์มาที่หน้าต่างกระท่อมทางซ้ายมือเชิ้ตดำคนหนึ่งกำลังปล่อยกระสุนทอมสันออกจากลำกล้องราวกับห่าฝนร้อยตำรวจเอกณรงค์กระดิกนิ้วเหนี่ยวไกยิงทันทีกระสุนปืนกลมือแบบแมสเซนถูกสมุนเชิ้ตดำที่ประจำช่องหน้าต่างล้มลงสิ้นใจตาย เสือใบมีบริวารเหลืออยู่เพียงห้าคนเท่านั้นเขารู้ดีว่าฐานะของเขาคับขันเสียแล้วตำรวจเข้าล้อมโดยไม่รู้ตัวกำลังเจ้าพนักงานมากกว่าเชิ้ตดำการตีฝ่าวงล้อมออกไปเท่ากับออกไปหาความตายแต่ถ้าจะต่อสู้คงต่อสู้ได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเพราะกระสุนปืนมีจำนวนจำกัดและบริวารเขาคงต้องตายไปเรื่อยๆเพราะกระท่อมหลังนี้ไม่สามารถคุ้มกันกระสุนปืนได้อย่างไรก็ตามเขาก็ต้องต่อสู้จนวินาทีสุดท้ายเพื่อไว้ลายชาติเสือและเพื่อเกียรติของกองโจรเชิ้ตดำการสู้รบดำเนินไปอีกประมาณห้านาทีเสือใบสั่งให้สมุนเขาประหยัดกระสุนแล้วให้ใช้ปืนยิงเมื่อตำรวจบุกเข้ามาใกล้เท่านั้นสมุนเชิ้ตดำทั้งห้าคนต่างเสียขวัญเสียกำลังใจแล้วเสียงนายตำรวจออกคำสั่งบังคับบัญชาได้ยินถนัดกระสุนปืนเจ้าพนักงานระดมยิงมาที่กระท่อมไม่ขาดระยะทำให้ฝากระท่อมทะลุปลุกพลุนไปหมดทั้งสี่ด้านร้อยตำรวจเอกณรงค์เสี่ยงภัยเสี่ยงชีวิตนำหน่วยกองปราบพิเศษในบังคับบัญชาของเขาบุกทะลวงเข้ามาเสือใบยกทอมสันขึ้นจ้องเมื่ออัศวินกองปราบและตำรวจกองปราบเข้ามาในระยะแม่นยำขุนโจรก็เหนี่ยวไกยิงทันทีพลตำรวจกองปราบพิเศษห้าหกคนผงะหงายล้มลงสิ้นใจตายเพราะการยิงอันแม่นยำของเสือใบจอมโจรที่กำลังต่อสู้กับเจ้าพนักงานแบบสุนัขจนตรอก ร้อยตำรวจเอกณรงค์สั่งตำรวจล่าถอยออกไปโดยเร็วเขาเจ็บใจตัวเองที่ไม่ได้นำระเบิดมือและบาซูก้ามาจากสถานีตำรวจมิฉะนั้นกระท่อมหลังนี้คงถูกบาซูก้าไหม้เป็นเถ้าถ่านไปหมดแล้ว เสียงปืนกลมือและปืนเล็กยาวเบาบางลงบ้างแล้วยุติลงเพียงชั่วขณะร้อยตำรวจเอกณรงค์กับร้อยตำรวจเอกสว่างสั่งให้ตำรวจของเขาตั้งล้อมไว้อย่างแน่นหนาแล้วสั่งให้สังหารเชิ้ตดำทุกคนที่ออกจากกระท่อมหรือปรากฏตัวให้เห็น นายตำรวจทั้งสองปรึกษาหารือกันในอันที่จะสังหารกองโจรเชิ้ตดำให้พินาศสิ้นเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วที่เสียงปืนสงบเงียบร้อยตำรวจเอกณรงค์ปรึกษากับผู้บังคับกองตำรวจภูธรเพื่อนนายตำรวจเขาตลอดเวลาที่ผ่านมาเจ้าพนักงานกองปราบพิเศษกับตำรวจภูธรซึ่งมีจำนวนเกือบร้อยคนได้ล้อมรอบบริเวณค่ายพักเชิ้ตดำไว้อย่างแน่นหนาปืนของตำรวจทุกกระบอกเตรียมพร้อมจะยิงได้ทุกขณะผมจะลองนำตำรวจผมเข้าตีครั้งนะคุณสว่าง ร้อยตำรวจเอกสว่างคัดค้านเป็นเชิงปารภ ผมคิดว่ามันออกเป็นการเสี่ยงมากเกินไปไอ้ใบกับสมุนมันอยู่ในกระท่อมเรามองไม่เห็นตัวมันแต่มันแลเห็นเราได้ถนัดถ้าคุณนำตำรวจบุกเข้าไปก็อาจเป็นเป้าที่เด่นชัดเปิดโอกาสให้ไอ้ใบใช้ปืนกลมือระดมยิงออกมาได้ อัศวินกองปราบนิ่งอึ้งไปสักครู่ทอดสายตามองไปที่กระท่อมทั้งสามหลังแล้วเขาก็พูดกับผู้บังคับกองตำรวจภูธร แล้วเราจะเอาอยัางไงดีครับ แล้วตำรวจเอกสว่างก็ว่าผมไม่อยากให้ตำรวจของเราต้องเสียชีวิตหรือบาดเจ็บเพราะพวกเชิ้ตดำอีกขณะนี้เราเป็นฝ่ายได้เปรียบทุกประการไอ้ใบกับสมุนมันไม่สามารถตีฝ่าวงล้อมออกมาได้อย่างเด็ดขาดเพียงแต่คนใดคนหนึ่งโผล่พ้นประตูกระท่อมมาก็ต้องตกเป็นเหยื่อกระสุนของพวกเราทันทีเราตั้งล้อมไว้เฉยๆอย่างนี้ไม่ดีหรอครับพอค่ำเราก็บุกมันเข้าไปยิงมันในระยะเผาขนช่วยกันระดมยิงเข้าไปในกระท่อมไอ้ใบกับสมุนมันก็ต้องตายอย่างไม่มีปัญหา ร้อยตำรวจเอกณรงค์ไม่ยอมเห็นพ้องด้วยแต่เขาก็พูดกับผู้บังคับกองตำรวจภูธรอย่างดีที่สุดคือไม่ให้ร้อยตำรวจเอกสว่างรู้ตัวว่าเขาคัดค้านความเห็นนี้ การเข้าโจมตีในเวลากลางคืนพวกเราลุกเข้าไปทั้งสี่ด้านพร้อมกันกระสุนปืนที่ยิงเข้าไปในกระท่อมจะทะลุออกไปอีกด้านหนึ่งแล้วนั่นอาจถูกพวกเดียวกันเองได้ไม่ใช่หรอครับผมรู้สึกว่าไม่สู้ปลอดภัยนะตามวิธีที่คุณว่าแล้วก็เสียเวลาต้องรอคอยตั้ง แปดเก้า ชั่วโมงกว่าจะค่ำตำรวจของเราอดนอนมาตลอดคืนแล้วอาหารเช้าก็ยังไม่ได้กินมื้อเย็นยังต้องอดอีกยิ่งไปกว่านี้ในเวลากลางคืนเชิ้ตดำมีจำนวนเพียงไม่กี่คนถ้ามันเสี่ยงภัยบุกออกมาจากกระท่อมผมเชื่อว่าพวกเราต้องยิงกันเองแน่ถูกลูกหลงพวกเดียวกันแน่ไอ้ใบน่ะคุณคิดดูให้ดีเถอะครับมันเหมือนกับมีปาฏิหาริย์เคยถูกตำรวจล้อมเวลากลางคืนมาหลายต่อหลายครั้งแต่ไอ้ใบก็เอาตัวรอดได้ทุกทีสินะ คราวนี้ผู้บังคับกองตำรวจภูธรเห็นจริงตามที่ร้อยตำรวจเอกณรงค์พูดกับเขา จริงครับคุณรอบคอบดีกว่าผมมากถ้าอย่างนั้นก็มีอยู่วิธีเดียวคือคุณกับผมและตำรวจทั้งหมดบุกไอ้ใบพร้อมกันเลยระดมยิงเข้าไปในกระท่อมพร้อมกัน อัศวินแห่งกองปราบยื่นมือให้ร้อยตำรวจเอกสว่างจับ ตกลงครับผมต้องการเผด็จศึกโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้เราต้องพยายามสังหารไอ้ใบให้ได้แต่ว่าผมก็นึกสงสารสมุนไอ้ใบเหมือนกันพวกสมุนโจรอาจหมดกำลังใจที่จะสู้รบกับเราแต่คงถูกไอ้ใบบอกให้สู้ผมไม่อยากฆ่าสมุนไอ้ใบเลยเขาควรกลับเนื้อกลับตัวเป็นพลเมืองดีได้ต่อไปหากเขายอมวางอาวุธแล้วออกมาให้เราจับกุมเสียโดยดีนั่นนะสิครับผมเองก็ไม่อยากฆ่าคนเหล่านี้ไอ้ใบคนเดียวเท่านั้นที่เราต้องการสังหารมันเอาอย่างนี้ดีไหมคุณณรงค์ร้องตะโกนบอกพวกสมุนโจรให้วางอาวุธแล้วออกมาให้เราจับหรือไม่ก็บอกให้ไอ้ใบมันรู้ว่าเราไม่ต้องการสังหารบริวารมันขอให้ไอ้ใบเห็นแก่ชีวิตเพื่อนมนุษย์ปล่อยให้ลูกน้องมันออกมาให้เราจับไอ้ใบมันเป็นโจรที่มีน้ำใจเด็ดเดี่ยวมีความเป็นลูกผู้ชายพอตัวมันอาจเห็นแก่ชีวิตลูกน้องมันก็ได้ อัศวินกองปราบพยักหน้าเห็นพ้องด้วย ดีทีเดียวครับเอาละเดี๋ยวผมร้องบอกไอ้ใบเอง การสนทนาสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ ร้อยตำรวจเอกณรงค์ถือทอมสันคู่มือกระชับมันวิ่งตรงมาที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งห่างจากกระท่อมประมาณสามสิบเมตรเขายืนนิ่งเฉยอยู่สักครู่ก็ร้องตะโกนขึ้น สบายตำรวจไม่ต้องการฆ่าลูกน้องท่านแม้แต่คนเดียวแต่ตำรวจจำเป็นต้องยิงเข้าไปในกระท่อมของท่านกระสุนปืนกลอาจถูกลูกน้องท่านตายหมดคนของท่านยังไม่สมควรตายหากท่านเห็นแก่ชีวิตของพวกสมุนโจรในบังคับบัญชาของท่านแล้วขอให้ท่านบอกให้พวกเขาวางอาวุธออกมาให้เราจับกุมเสียโดยดี